สวัสดีผู้ฟังผู้รักการสร้าง wealth ทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wealth Talk five minutes a day to beat your yesterday รายการที่ทำให้ทุกคนได้เริ่มต้นการสร้าง wealth ทั้งห้าด้วยเวลาเพียงห้านาทีต่อวันด้วยกันนะครับ วันนี้ อี พี ที่หนึ่งร้อยห้า ทำไมคนเราถึงตัดสินใจเรื่องการลงทุนได้แตกต่างกัน อย่างที่เราได้ฟังกันไปใน อี พี ก่อนนะครับ ว่าไม่มีใครหรอกครับที่บ้า เพราะแต่ละคนเนี่ยก็ย่อมมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน อันเนื่องมาจากพื้นฐาน แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่เราเกิดมาที่แตกต่างกันใช่ไหมครับ ผู้คนที่เติบโตมากับความยากจน จะคิดเรื่องของความเสี่ยงและก็ผลตอบแทน ในแบบที่ลูกของนายธนาคารผู้มั่งคั่งไม่สามารถเข้าถึงได้ หากเขาเองลองพยายามแล้วก็ตาม คนที่เติบโตมาในช่วงเวลาที่เงินเฟ้อสูงลิ่ว จะได้รับประสบการณ์อะไรบางอย่าง ที่แตกต่างกับคนที่เติบโตมากับสภาวะราคาสินค้าคงที่ไม่เคยได้สัมผัส นายหน้าผู้ค้าหุ้น ผู้สูญเสียทุกอย่างในระหว่างช่วงเศรษฐกิจถดถอยครั้งใหญ่ อย่างเช่น Great Depression อย่างถ้าเกิดในประเทศไทยก็หมายถึงต้มยำกุ้งเนี่ย ก็จะได้รับประสบการณ์อะไรบางอย่าง ที่คนทำงานด้านเทคโนโลยี ผู้กำลังดื่มด่ำกับความรุ่งโรจน์ในช่วงท้ายปี เก้าสิบ ไม่สามารถจะจินตนาการได้ ชาวออสเตรเลียผู้ไม่เคยเห็นสภาวะเศรษฐกิจถดถอยในช่วง สามสิบ ปี จะได้รับประสบการณ์อะไรบางอย่าง อย่างที่ชาวอเมริกันไม่เคยมีมาก่อน และอีกมากมายครับ รายการของประสบการณ์นั้นไม่มีที่สิ้นสุดครับ เพราะแต่ละคนเคยเห็นผี บางคนไม่เคยเห็นผี บางคนเล่นคริปโตแล้วรวย บางคนเล่นคริปโตแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่ละคนนั้นย่อมมีประสบการณ์ที่แตกต่างกัน แล้วเราเองก็มักจะเชื่อสิ่งที่เราประสบ มากกว่าสิ่งที่เราไม่ประสบ ถูกไหมครับ งั้นคุณรู้เรื่องสิ่งต่างๆเกี่ยวกับการเงินหลายเรื่องมากครับที่ผมไม่รู้ และในทางกลับกันผมเองก็รู้ในสิ่งที่คุณเองก็ไม่รู้เช่นกัน คุณก้าวผ่านชีวิตด้วยความเชื่อ เป้าหมาย และการคาดการณ์ที่แตกต่างกันกับผม ไม่ใช่เพราะว่าเราคนหนึ่งคนใดฉลาดกว่าอีกคนหนึ่ง หรือมีข้อมูลที่ดีกว่าเท่านั้นนะครับ แต่เป็นเพราะว่าเรามีชีวิตที่แตกต่างกัน ซึ่งถูกหล่อหลอมมาจากประสบการณ์ และก็สิ่งจูงใจที่แตกต่างกัน ประสบการณ์ส่วนตัวในการตบตาเรื่องเงินของคุณอาจจะเป็นส่วนน้อยของสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ แต่มันอาจจะเป็นสัดส่วนที่มากของสิ่งที่คุณคิดว่าโลกนี้นั้นเป็นอยู่ ดังนั้นผู้คนที่มีความฉลาดพอๆกันจึงสามารถเห็นต่างในเรื่องของสาเหตุและสิ่งที่ทำให้เกิดการถดถอยทางเศรษฐกิจ วิธีการที่คุณควรจะนำเงินของคุณไปลงทุนก็ย่อมต่างกัน สิ่งที่คุณให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกในการลงทุนก็ต่างกัน บางคนให้ผลตอบแทนเป็นความสำคัญอันดับแรก บางคนให้ความเสี่ยงเป็นผลตอบแทนระดับแรกถูกไหมครับ บางคนเน้นรักษาเงินต้น บางคนเน้นผลตอบแทนเสี่ยงเท่าไหร่ก็ไม่สน คุณควรแบกรับความเสี่ยงมากแค่ไหน แต่ละคนก็ให้การแบกรับความเสี่ยงที่แตกต่างกัน และก็อื่นๆอีกมากมายครับ และนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้เราได้เข้าใจใช่ไหมครับว่า คนเรานั้นตัดสินใจเรื่องการลงทุนได้แตกต่างกัน ไม่ใช่เป็นเพราะแค่เรื่องของ ไอ คิว ความฉลาดเท่านั้น แต่มันเป็นเรื่องจากประสบการณ์แล้วก็การเลี้ยงดูแล้วก็สิ่งที่คุณประสบพบพานเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่ต่างกันนั่นเอง วันนี้จบไปด้วย If I had to sum up my practical skills, I would use one word: survival. And operating a hedge fund utilized my training in survival to the fullest. คือจอร์จ โซรอสเมื่อก่อนเขาลงทุนคนเดียวนะครับ จนวันหนึ่งเขามีเงินเยอะขึ้น เขาก็เปิดกองทุน hedge fund เพื่อมาลงทุนนะครับ เขาก็ให้ไอเดียไว้อันหนึ่งครับว่าถ้าเกิดว่ามีใครมาถามเขาเรื่องเคล็ดลับในการลงทุน เขาบอกว่าถ้าเกิดอยากจะสรุปนะครับ ทักษะอันหนึ่งที่มันเอาไปใช้ได้จริงเนี่ย ผมอยากจะพูดแค่คำคำเดียวครับ คือการเอาตัวรอดครับ และการที่เขาเปิด hedge fund ขึ้นมาเนี่ย เขาเองเนี่ยเน้นนะครับ ในการ training ลูกจ้างของเขา แล้วก็นักเทรดเดอร์ของเขาเนี่ยนะครับ ให้เรื่องการอยู่รอดนะครับ เรื่องการรักษาเงินต้นเนี่ยฮะ เรื่องการไม่ขาดทุนเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดครับ to the fullest หมายความว่าจะกำไรเท่าไหร่นะอีกเรื่องนึง แต่เอาคอนเซปต์แรกก่อนไหม ก็คือรักษาเงินต้น อย่าไปโลภมาก แล้วก็เน้นถึงผลตอบแทนเป็นหลัก แต่อยากจะให้ดูเรื่องความเสี่ยงเป็นหลักนั่นเอง นั่นคือสิ่งที่จอร์จ โซรอสได้พยายามจะสื่อให้เราเข้าใจถึงการเอาตัวรอด ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญชาตญาณที่สำคัญของมนุษย์ถูกไหมครับ ที่ทำให้เรารอดพ้นวิกฤตหลาย ๆ อย่างในมนุษยชาติในประวัติศาสตร์ของเราที่ผ่านมา และเราก็รอดมาเป็นมนุษย์จนถึงทุกวันนี้ครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตาม อย่าลืม Subscribe Like Share Comment ติชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการสร้างเวลท์ สวัสดีครับ